ตุ๊กตาสวมชุดโขนรามเกียรติ์ตอนศึกกุมภกันจำลองการจัดทัพออกรบเป็นรูปพญาอินทรีชุดนี้คือไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาบางกอกดอลความงดงามของท่ารำและเครื่องแต่งกายที่ถูกต้องตามหลักนาฏศิลป์ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดตุ๊กตาพื้นเมืองนานาชาติครั้งที่สามปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดที่ประเทศโปแลนด์ อาภัสจันทวิมลทายาทรุ่นที่สองเล่าว่าที่นี่ก่อตั้งโดยคุณหญิงทองก้อนจันทวิมลผู้เป็นแม่เรียนรู้กระบวนการทำตุ๊กตาจากโอซาวาดอประเทศญี่ปุ่นก่อนนำองค์ความรู้มาประยุกต์ประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาผ้าไทยที่สะท้อนเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมอันวิจิตรตระการตา
ถึงเวลาที่จะต้อง นำความเป็นไทยไปแสดงให้กับ คนต่างชาติแล้วคุณคุณมาโหยหาในตอนที่ คุณอายุมากแล้วหรือไม่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมเลยเนี่ยคุณจะอธิบายไม่ ไม่ได้เลยว่าเออตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องนั้นเรื่องนั้นยังซึ่งอย่างน้อยคนไทยควรจะรู้ก็สามารถจะแนะนำได้ แล้วก็จะควรจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นไทยที่ที่บรรพบุรุษคิดค้นมาเพราะว่า เพราะว่าสิ่ง นี้แสดงถึงความเจริญทางด้านวัฒนธรรม ของคนในประเทศ
ห้าทศวรรษของตุ๊กตาบางกอกดอลทุกวันนี้ขั้นตอนการทำตุ๊กตาทุกตัวยังใช้แรงงานคนเริ่มต้นจากขึ้นโครงลวดและนำสำลีค่อยๆใส่ลงไปในชิ้นส่วนตัวแขนและขา ส่วนหัวจะค่อยๆใช้การขึ้นรูปแล้วใช้ปากกาชนิดพิเศษวาดรูปหน้าแยกเป็นตัวพระนางยักษ์ลิง ขณะที่หัวโขนที่สวมใส่ก็สามารถถอดออกได้จุดเด่นของตุ๊กตาผ้าก็คือสามารถดัดและปรับท่าทางการเคลื่อนไหวได้หลากหลายเสมือนจริง
จุดเด่นของตุ๊กตาบางกอกดอลที่ที่ต่างกับที่อื่นก็คือว่า ท่ารำนี้จะถูกต้อง เครื่องแต่งกายจะถูกต้องถูกต้องตามแบบของกรมศิลปากรเขาจะมีตำราอยู่นะครับ ว่าตัวนี้ ต้องแต่งตัวอย่างนี้นะท่ารำอย่างนี้นะ สองอย่างนะที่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 เป็นการอนุรักษ์สิ่งที่เป็นของเก่าไว้เนี่ยนะฮะ เรื่องนาฏศิลป์ศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยให้อย่างที่สามคือว่าการดัดก็ดีดัดตัวท่าทางก็ดีหน้าตาของตัวตุ๊กตาก็ดี จะ ส่อถึงจิตวิญญาณของตัวตุ๊กตาเช่นดูแล้วมันน่ารักดูแล้วสวยงาม อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่เราพยายามจะรักษาไว้นะ ก็ถือว่านี้
ปัจจุบันทายาทรุ่นที่สองได้ปรับปรุงบ้านชั้นเดียวในซอยหมอเหลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมตุ๊กตาไทยและนานาชาติที่ครบสมบูรณ์ที่สุดกระทั่งได้รับการยกย่องจาก Lonely Plannet และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เป็นหนึ่งใน สามสิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพที่ต้องมาเยือนโดยคาดหวังเพื่อส่งต่อองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้ซึมซับรากแห่งศิลปะวัฒนธรรมผ่านตุ๊กตาผ้าไทยที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกสุภชาติสุภาเมธีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน